ต้นจากความปรารถนา แต่มาจากพันธสัญญาที่ผูกมัดหัวใจสองดวงเข้าไว้ด้วยกัน เรือนหอหลังงามที่ควรจะอบอวลไปด้วยความสุขและความหวานชื่น กลับกลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความเงียบงันและความห่างเหิน สำหรับบุรุษผู้เย็นชาที่ชื่ออาทิตย์ เขาถูกพันธนาการไว้ด้วยเงาของรักครั้งเก่าที่ฝังลึกอยู่ในจิตใจ ส่วนสตรีผู้อ่อนโยนอย่างเพียงขวัญ เธอต้องเผชิญหน้ากับความโดดเดี่ยวในเรือนหอของชายที่เธอต้องเรียกเขาว่าสามี ทุกย่างก้าวในเรือนแห่งนี้เหมือนเดินอยู่บนเส้นด้ายที่พร้อมจะขาดออกจากกัน แม้แต่ความอบอุ่นของเปลวเทียนในยามค่ำคืน ก็ไม่สามารถส่องแสงให้หัวใจของเขาได้ ทุกการกระทำของเพียงขวัญไม่มีความหมายสำหรับเขา เธอไม่เคยได้รับแม้แต่คำพูด หรือการแสดงออกถึงความรู้สึก อดีตยังคงตามหลอกหลอนเขาไม่ว่าจะเดินไปทางไหน และเพียงขวัญก็